สำหรับโครงการ Idemitsu Junior Golf Academy ได้เดินทางมาจนครบ 10 สนาม ซึ่งทางน้ำมันเครื่อง Idemitsu ได้ร่วมกับ Golf Channel Thailand จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นมา โดยเริ่มต้นกันที่สนามแรก
พาแพลพาท่านผู้ชมมาอยู่ในงานกิจกรรม Idemitsu Junior Golf Academy ค่ะสำหรับสนาม 1 สนามกอล์ฟ Alpine Golf and Sport Club ค่ะ
ผมว่าข้อแรกเลยต้องคิดว่ามันจะลงก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาว่าน้ำหนักหรือว่าลายอะไรที่มันจะสำคัญกว่าใช่ไหม
อันนี้จะเริ่มมีช่องให้หนูสวิงแล้ว
ไอ้สตอมต้องหงายๆหน่อยใช่ไหม
วันนี้สนามที่ 2 แพลพาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่สนามกอล์ฟบางไทรคันทรีคลับค่ะ
ข้อแรกเลยก็คือโยนให้มันรู้สึกว่ามันวิ่งไปก่อน
เหมือนกับว่าเราเอาไม้จิ้มพุงไว้อย่างเงี้ย เราก็หันตัวไปเปิด
องศาของเวทอะเวลาเราตั้งปกติอะมันจะเป็นแบบนี้
ง่ายกว่าไหมครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะเท่า
ค่ะตอนนี้เรามาอยู่กันที่สนามกอล์ฟ Springfield Country Club ค่ะที่หัวหิน
เราซ้อมด้วยการเราขว้างลูกกอล์ฟเนี่ยได้เราลองดูเราขว้างเบาๆเราต้องมีก้าวเป็น1ก้าวโยน
ขึ้นอะขึ้น แต่ครูอะคุมระยะไม่ได้เหมือนกัน
ปิดหน้าไม้ก็เป็นอย่างนี้สิ ลูกก็จะไปทางซ้าย
สนามที่ 4 ของรายการแพรพาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่สนามกอล์ฟ Rancho Chanui Resort and Sport Club ค่ะ
ปักทีไว้ให้ตรงนี้ 1 อันนะครับ มี marker ตรงนี้
มือทีหนึ่งอีกอันหนึ่งไม่มีข้อมือนะ
การตีน็อกดาวน์การตีน็อกดาวน์คืออะไร
อันเนี้ยถือว่าลง เอาเฉพาะจุดตกอย่างเดียว
สำหรับสนามที่ 5 สนามกอล์ฟ Blue Canyon Country Club ค่ะ
วิธีการจับ grip ก็คือจับ grip เหมือนปกตินั่นแหละ เพียงแต่ว่าอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยจับให้ต่ำกว่าปกตินิดนึง
เพราะฉะนั้นวันนี้โปรชานมีวิธีแก้ครับ
มันช่วยอะไรบ้าง
มันจะช่วยให้เราสวิงไม้ได้เป็นท่อนเดียว
วันนี้ประกอบจะมาสอนเรื่องอะไรคะ
Impact ครับ
ผมจะมานำเด็กๆ เกี่ยวกับเรื่องของการพัตต์นะครับ
สำหรับสนามที่ 6 ของรายการ Idemitsu Junior Golf Academy วันนี้เราอยู่กันที่สนามกอล์ฟกรุงกวีค่ะ
ค่ะ ค่อนข้างจะง่ายนิดนึงนะสำหรับอันดับแรกก็คือ driver แต่ว่าอันดับที่2เนี่ยคือตีให้ on เนี่ย ฟังดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะคะ
วันนี้โปรเอจะมาสอนอะไรน้องๆคะ
วันนี้ผมจะมาสอนลูกสั้นโดยการลายย้อนหญ้า
ครับ เป็นสถานีที่เราจะพูดถึงเรื่อง balance ในการสวิงครับ ใช่ครับ
วันนี้จะเป็นสนามที่ 7 ของรายการ Idemitsu Junior Golf Academy ที่สนามกอล์ฟ Vintage Club
การ set up ของชอนโฟลี่เนี่ย
ครับ
ก็คือวิธีการจับ grip ก็เหมือนเราจับ grip เหมือนเราตี full swing ทั่วไป
โฮโจฟรีคือเน้นในการที่น้ำหนักตัวไว้ซ้ายที่เดิมกับแนวแกนลูกกอล์ฟงั้นในการที่พอเราใช้เดิมปุ๊บในการขึ้นมาครับนะจะเป็นการหมุนหน้าอก
แล้วการพัตต์มันเป็นเรื่องของ feel ส่วนใหญ่และเป็นเรื่องส่วนตัวมาก แต่ชอนโฟลี่เนี่ยจะมี basic หลักๆเลย
วันนี้แพรพาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่สนามที่ 8 ที่สนามกอล์ฟกรุงกวีค่ะ
แล้วถ้าเราใช้ขวาโอกาสที่ มันก็จะมีถูกไหมครับ มันก็จะหลังลูกหรือชึกหรือเฉาะลงไป
ถ้ากระเป๋าเราไปอยู่ข้างหลังปุ๊บปล่อยไม้ตามมาจะเห็นว่าน้ำหนักผมจะอยู่ข้างนี้
แต่ว่าบูชชามอนชอบจับไปไหนก็ได้ interlock overlap
ขอให้เราตีตรงใช่ไหมคะ
ถูกต้องตีโดนลูก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Idemitsu Junior Golf Academy ค่ะ พี่เอ็มคะวันนี้เรามาอยู่กันที่สนามกอล์ฟวินเซอร์เป็น week แรก
เพราะน้องเพลไม่ได้คิดถึงลูกกอล์ฟ
ผมว่าหลักๆของกอล์ฟเนี่ยมันคือ tempo
และแล้วแพลก็ได้พาท่านผู้ชมเดินทางมาถึงสนามสุดท้าย วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สนาม Drive North Park สโมสรราชพฤกษ์ค่ะ
ก็คือมันจะมีวิธีการควบคุมของมัน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า speed เร็วจริงแต่เร็วมั่วๆก็ไม่ได้
ตัวเอ็มมาสอนอะไรคะ
เรื่อง plane ครับ เรื่องแนวการเบี่ยงไม้ให้มันเป๊ะมากขึ้น
เอ๋ก็จะมาสอนแบบให้มันแบบเข้าลูกได้แบบสม่ำเสมอมากขึ้น
ให้ลูกสม่ำเสมอดีขึ้น
นี่เขาจะมาสอนเรื่อง
อันนี้ยิ่งกว่าอันนี้ยิ่งกว่า
การพัตใช่ไหมคะ
พัตเลย
ว่าถ้าเกิดชิปเข้าไปแล้วเราก็ต้องพัตที่ลงด้วยถูกไหมครับ
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทางน้ำมันเครื่อง Idemitsu เป็นอย่างยิ่งที่จัดโครงการดีๆ อย่างนี้มาให้กับเยาวชนไทย
Idemitsu Junior Golf Academy เย้
สนับสนุนรายการโดย Idemitsu ผู้นำด้านน้ำมันหล่อลื่นจากประเทศญี่ปุ่น